สำหรับใครที่อยากทำธุรกิจนะฮะผมกล้าพูดประโยคนี้เลยนะฮะว่า ShopGenix เนี่ย เป็นที่เดียวเท่านั้นนะฮะที่จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้นะฮะจากค่าใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะฮะผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเชื่ออยู่ครั้งหนึ่งว่าเราจะได้ passive income จากการทำธุรกิจ และต่อมาบริษัทก็มีปัญหา บริษัทก็ปิดตัว หรือสินค้าก็ไม่ดังอะไรก็แล้วแต่ สุดท้าย passive income ที่เราอุตส่าห์สร้างก็หายไปนะฮะผมบอกเลยว่า passive income ของที่ ShopGenix เกิดจากรายจ่าย แล้ว ShopGenix เป็นที่เดียวเท่านั้นที่จะทำสิ่งนี้ให้แก่คุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็น passive income ไปตลอดชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณมีทีมงาน เขาก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วเขาก็ต้องช้อปปิ้ง แล้วเขาก็ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วเขาต้องซื้อประกันรถทุกปีไหม กฎหมายบังคับให้คุณต่อประกันรถทุกปี แปลว่าต่อประกันรถยนต์ คุณก็มีรายได้ด้วยในรูปแบบของ passive income ไปเรื่อยๆนะ